สวัสดีครับ พบกับผม MANDARKMASTER ในช่อง DM Channel ช่องที่มีสาระและความเป็นเปี่ยม วันนี้ผมขอนำพาทุกท่านนะครับผมเข้าสู่การแกะรอยไขปริศนานะครับ ตอนโปรเจกต์หนึ่งนะครับผมซึ่งถูกเรียกกันว่าสุนัขมรณะ Cerberus ซึ่งโปรเจกต์นี้เองได้มีการปรากฏตัวใน Resident Evil 2 Remake รวมถึงภาคอื่นๆนะครับผม แต่ในคราวนี้เราจะมาเจาะลึกกันในภาค 2 Remake ว่าโปรเจกต์นี้นั้นมีความสำคัญและที่มาอย่างไร กับกระผมMANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series นั่นเอง จุดเริ่มต้นของ Cerberus นะครับผม Cerberus หรือเคเบรอสนะครับ อังกฤษอ่านว่า Cerberus เคเบรอสนั้นในเทพปกรณัมกรีกและโรมันเป็นหมาหลายหัว ปกติแล้วพวก Cerberus นั้นจะมี3หัว มีหางเป็นอสรพิษ พังพานงูและกรงเล็บสิงโต มันเฝ้าทางเข้านะครับผมบริเวณโลกบาดาลเพื่อป้องกันคนตายไม่ให้หลบหนีและคนเป็นไม่ให้เข้าไป Cerberus นั้นปรากฏในวรรณกรรมกรีกและโรมัน และในงานศิลปะสถาปัตยกรรมทั้งโบราณเก่าและใหม่ ตลอดจน Cerberus นั้นเป็นลูกของอีคิดนาครึ่งสตรีอสรพิษกับไทฟอน ทำให้ตัวมันเองนั้นได้ถูกนำมาเรียกในงานวิจัยของ Umbrella Corporation ซึ่งถูกเรียกกันว่า MA39 Cerberus เอาละครับ เมื่อเราไขปริศนานะครับผมที่มาของคำว่า Cerberus กันได้แล้ว ปริศนาที่ 2 ก็คือ Cerberus นั้นมีการสร้างขึ้นจากที่ไหนนะครับ งานวิจัย MA39 Cerberus นั้นถูกสร้างขึ้นครั้งแรกในช่วงปีคริสตศักราช 1980 นะครับ บริเวณคฤหาสน์หลังหนึ่งซึ่งถูกเรียกกันว่าคฤหาสน์แห่งภูเขาอาร์คเล่เมลเทนหรือสเปนเซอร์แมนชั่นนะครับ ณ สถานที่แห่งนี้เองนั้น Umbrella Corporation ได้เริ่มต้นการทดลอง โดยสกัดสารตัวหนึ่งซึ่งถูกเรียกกันว่า B Strain B Strain ตัวนี้นั้นได้มีการทดลองฉีดมันเข้าไปในตัวสุนัขสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งถูกเรียกกันว่าโดเบอร์แมน โดเบอร์แมนเหล่านี้เองนั้นได้ทำการฉีดสารต่างๆ เข้าไปในร่างรวมถึง B Strain ทำให้พวกมันนั้นมีความแข็งแกร่งตลอดจนมีความดุร้ายที่มากกว่า และได้เกิดการหลุดรอดและอาละวาดในช่วงปีคริสตศักราช 1998 บริเวณภูเขาอาร์คเล่เมลเทน ทำให้เกิดคดีฆาตกรรมและสังหารหมู่เกิดขึ้นครั้งแรกนั่นเอง ส่วนจักรวาลใน Resident Evil 2 Remake ที่เราจะมาไขกันนะครับผม จุดเริ่มต้นของ Doberman นั้นมาจากหน่วยฝึกของตัวสุนัขนะครับ ซึ่งได้มีการเฉลยครั้งแรกนะครับผมในจักรวาลของหนังที่ชื่อกันว่า K9 Unit K9 Unit นี้ได้เฉลยครั้งแรกใน Resident Evil 2 Apocalypse นะครับ ในฉบับของ Paul W.S. Anderson นะครับผมว่าเป็นชื่อของหน่วยสุนัขตัวนี้ จากนั้นสุนัขหน่วยนี้นะครับผมได้ถูกขังไว้ในสถานที่หนึ่ง ซึ่งถูกเรียกกันว่า The Kennel Kennel นั้นเป็นกรงขังสุนัขนะครับผมซึ่งใน Resident Evil 2 Remake นั้นได้มีการปรากฏอย่างชัดเจนในห้อง Licker ว่าพวกมันนั้นได้หลุดรอดนะครับผมจากการอาละวาดของ Licker นะครับทำให้สุนัขหลายส่วนนั้นเกิดการติดเชื้อนะครับผมและออกอาละวาดไล่ฆ่าเหล่าผู้คนนะครับผมและสิ่งแรกที่มันเล่นงานนั่นก็คือ Leon นะฮะ
Your underground lab.
Lab? You gotta be kidding me. Get off of me!
Get the hell out of here. Before it's too late.
เอาละครับเมื่อเราชมตัวอย่างจบไปแล้วนะครับผมทีนี้คำถามต่อมาก็คือ Cerberus นั้นนะครับผมทำไมพวกมันเองนั้นถึงมีความดุร้ายมากกว่าปกตินะครับผมให้เรามาวิเคราะห์เป็นส่วนต่างๆ ดังต่อไปนี้นะครับส่วนแรกก็คือดวงตานะครับผมดวงตาของมันนั้นกลายเป็นสิ่งที่เรียกกันว่าต้อกระจกนะครับผมซึ่งเกิดจากปฏิกิริยาที่ Ada Wong นั้นเคยอธิบายเอาไว้นะครับในฉบับนิยายของ City of the Dead Resident Evil 2 นะครับผมที่มีการบอกว่าซอมบี้ตลอดจนสัตว์ทดลองนั้น พวกเขาจะมีปฏิกิริยาต้อกระจกหรือดวงตาเป็นสีขาวนะครับรวมถึงสุนัขด้วย 2 ก็คือบริเวณผิวหนังของมันนะครับผมเกิดการหลุดร่อนนะครับผมเนื่องจากการถูกเล่นงานโดย Licker ก่อนหน้านี้ กับปฏิกิริยาที่พวกมันเองนั้นเกิดผิวหนังเสื่อมสลายนะครับ 3 ก็คือสิ่งที่เรียกกันว่าความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผม Cerberus ปกติเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ไวขนาดนี้นะครับผมโดยการที่พวกมันได้รับทีไวรัสเข้าไปเนี่ยทำให้เกิดการกระตุ้นประสาทนะครับทำให้พวกมันเองนั้นสามารถวิ่งได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับผมแล้วภาพปริศนาที่มีการเปิดตัวในงาน TGS 2018 นะครับผมที่มี Cerberus นั้นเดินเล่นอยู่นะครับแล้วแทะศพของเจ้าหน้าที่อย่างเมามันนะครับจากจุดตรงนี้นะครับผมเจ้าหน้าที่คนนี้นั้นทำงานกับ Umbrella Corporation นะครับซึ่งต้องผ่านทางท่อระบายน้ำใต้ดิน แล้วตัวเขาเองนั้นได้พยายามจะหลบหนีจากสนามบาสนะครับส่วน Cerberus ต่างๆ เหล่านี้ก็เกิดขึ้นจากการที่พวกมันนั้นหลุดรอดจากสถานีตำรวจนะครับผมที่หนีมาจากตัว The Kennel นั่นเอง และทำให้พวกมันเองนั้นตอนนี้อาละวาดอยู่รอบตัวเมืองแรคคูซิตี้นะครับผมและจะทำให้ทาง Leon Ada Wong รวมถึงแคลร์เรดฟิลด์นั้น ต้องเผชิญกับศึกหนักอย่างแน่นอนแล้วครับผมและนี่ก็คือการไขปริศนาที่มาที่ไปทั้งหมด กับกระผมเป็นนักมาเตอร์นักสืบ Resident Evil Series ชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เกมดีมีสาระต้อง DM Channel ขอบคุณครับ MANDARKMASTER นักสืบ Resident Evil Series ขอบคุณครับ